ขอไปเที่ยวหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
พรุ่งนี้ก็นอนที่บ้านยายไง
ไม่เอา
ทำไม
ทิกเกอร์บอกว่าไม่ก็ไม่
ต้องมีเหตุผลหน่อย นะ
ทิกเกอร์ไปได้แต่ว่าแม่ไปไม่ได้
อ่ะก็วันนี้
ต้องให้ทิกเกอร์ไปที่อื่นก่อนถึงแม่จะไปได้
ไปที่ไหนอะบอกมาสิ ไปไหน ก็พรุ่งนี้ทิกเกอร์มีคิวนอนบ้านคุณยายใช่ไหม ใช่ไหมครับ
น่า
ก็แม่ก็ขอไปเที่ยวก็ขออนุญาตแล้วไง
ไปได้
วันเดียว
เอ๊ะ
วันนี้วันศุกร์
ไม่เอา ทิกเกอร์ไม่ให้แม่ไปไหนทั้งนั้น
เอ้า ก็ขออนุญาตเนี่ยหรือว่าจะให้แอบไป
ไม่ได้
งั้นทิกเกอร์หลับแม่ไปก็ได้
ไม่เอา
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะ
ไงผมก็ไม่อยากไม่
นะ เดี๋ยวทิกเกอร์หลับก่อน พรุ่งนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้
ก็แม่บอกว่าแม่จะแอบไปอ่ะ
เอาไม่แอบก็ได้อะ 2 ทุ่ม
ไปได้
สอนการบ้านเสร็จ
ไม่ได้
ยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อยนี่ จุบุจุบุ จุ๊บจุ๊บ ฝันดีนะครับ
ครับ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 
ไม่เอาไม่เอาทำดีๆราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ
พรุ่งนี้นอนบ้าน
ถ่าย
พรุ่งนี้นอนบ้านคุณยายนะครั
ครับ
บ
ไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งทิกเกอร์สวดมนต์ก่อน
นะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะสวดมนต์ต่อเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว bye bye คลิปนี้ก่อน